ผมฝั่งนี้ก่อนครับผมชื่อน้อง
ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งไหนกู Say hello
ๆ
พูดไทยได้แล้วพูดไทย
ผมคนแถวนี้นะครับ
ไอ้
คนที่นี่เลยนะครับ
ทุกคนกันนะ เอาคนของกัน เดี๋ยวพี่ไม่ได้เราอีสานกันหน่อยนะ ได้แล้วครับ สักประโยคเลยนะครับ
ก็สวัสดีนะครับก็ ดีใจมากที่ได้มาเล่นดนตรีน้องๆนะทุกคนเลย
และเรากระโดดข้ามไปฝั่งโน้นต่อแล้วกระโดดข้ามไปฝั่งโน้น นี่คือ ท่านอยู่ขอนแก่นด้วยเหรอครับ อ๋อ ไม่ได้เหรอ ขอโทษด้วยนะ ไม่พูดไม่ไหน ประโยค ต้องเกทุกคน
เด็กขอนแก่นนี่หน้าตาดีนะ
แสดงว่าบ้านอยู่ขอนแก่นเนี่ย
จากการดูตรงนี้
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับที่มาสนุกด้วยกัน
มีน้องๆเป็นฉากหลัง โดดพร้อมกันนะ นับ3ใครโดดได้โดดใครชูมือได้ชูนะครับ To Be Number One ของเรามีป้องมีป้ายยกได้เลยเต็มที่นะครับเอา1 2 3เย้ อีกทีนะครับอีกทีนะครับ1 2 3สุดยอดนะฮะขอบคุณวงเคลียร์ เดี๋ยววงเคลียร์พักแป๊บหนึ่งนะครับ หาเวลาเดินลงไปหาพวกเราอย่างใกล้ชิดนะฮะแต่ตอนนี้ จับมือรูดแหวนกันก่อนนะฮะ แลกเบอร์แจกไลน์อะไรกันให้พร้อมนะครับ <laughs> To Be Number One ของเรา เดี๋ยวจะส่งศิลปินลงไปหาพวกเราอย่างใกล้ชิดนะครับ ทั้งตั้มแล้วก็น้องเกรซด้วยนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง ใครที่มีหน้าที่รอรับเสด็จนะครับอาจจะไปประจำพื้นที่ก่อนก็ได้นะส่วนใครที่ไม่ได้มีหน้าที่รับเสด็จหรือไม่มีใดๆอยู่จองไว้นะครับเราจะพักเบรกกันแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่นานรอพระองค์ท่านเสด็จมาถึงนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิธีการต่างๆจนเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ท่านจะเสด็จมาบนเวทีนะครับเมื่อนั้นเราจะสนุกสนานกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีการนั่งนะครับไม่มีการนั่งเราจะโดดกันให้มันเราจะร้องเราจะร่วมร้องร่วมเต้นกับพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญชาวขอนแก่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้พี่ถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดก่อนนะครับ นานๆมาทีนะครับก็ใกล้ชิดกันแบบนี้นะครับ โอเคโอเค ถ่าย เป๊ะเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ่ายอีกรอบหนึ่งตอนดนตรีลงตรงล่างนะครับสามารถถ่ายได้นะครับตอนนี้ขอเชิญน้องเกรซนะครับน้องเกรซกับน้องตั้มนะครับบนเวทีหน่อยนะครับ